ไป อากาศหนาวหนาวหมาตื่นเต้นไปเที่ยวกันไปลุย ไป พร้อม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  พร้อมเปิดศึกป่ะพร้อมป่ะ พร้อมป่ะพร้อมป่ะลุยลุยลุยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเหาะมาเหาะมาเหาะโอ้โหโอ้ยโอ้ยไปแล้วหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โหไฟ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 โอ้โหเฮ้ยยอมที่ไหนยอมที่ไหน เฮ้ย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 ชักเยอะชักเยอะชักเยอะเฮ้ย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 นี่เห็นพี่ขวิดนี่ไม่ธรรมดาครับนี่นี่นี่ยอมที่ไหนล่ะพี่อ้วนพี่อ้วน อ้วน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไง โอ้โห ไม่เสียไม่เสียไม่ อากาศหนาวหนาวหมา มาทำอะไรกันมาทำอะไรกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แรงนะพอได้ไหม ไปเอาไปวิ่งนอกบ้านกันไปเร็วเร็ว เร็ว อากาศหนาวหนาวหมาไปเที่ยว ประตู เปิดตู้ ไปอากาศเย็นไปเร็วลุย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  เฮ้ยพี่ขิตุพี่ขิตุ พี่จะยอมเอามาเอามาเอามาโอ้โหมันไวเว้ยมันไวเว้ย เฮ้ยไวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหาเว้ยหาเว้ย พี่ขิต พี่ขิตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไอ้หมาเหมียวนี่มันแรงจริง โอ้โห เมียว อ่ะนะอ่ะนะหนึ่ง สองสามไปชุ เฮ้ยหลอกมาไม่ได้ เอาหนึ่งสองสามลุย อากาศหนาวๆครับออกพาหมาวิ่งเล่น เอาละ เอาละเย้ เอาตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนดีหรือตัวนี้ดี ตัวนี้ดีแต่ละตัวเน่าๆทั้งนั้น ไอ้อ้วนพี่ควิดพี่ควิดลุยพี่ควิดพี่ควิดจับพี่ควิดจับโอ้โหเฮ้ยปั๊ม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  โอ้โห เอาไว้เอาไว้ยังเว้ยยังเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวิดสู้สู้ขวิดสู้ตายขวิดไว้ลายสู้ตายสู้สู้ขวิดสู้สู้เอาขวิดสู้สู้ขวิดสู้สู้ขวิดสู้ตายเอาไปเร็วไปเอาไปแล้วเร็วเร็วไปเอามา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 นี่มันแยกไปแล้วเร็ว เร็วเร็ว เอาจัดการเลยจัดการเลยจัดการเลยเอานี้ก็ได้มาเอา ขวิดสู้สู้ขวิดสู้ตายขวิดไว้ลายสู้ตายสู้สู้เอาขวิดสู้สู้ขวิดสู้ตาย มามา มา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยอมเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ละคน มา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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย ไอ้ เฮ้ยนะเฮ้ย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 เดี๋ยวขาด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  มาอ้วนอ้วนสู้หน่อย โอ้โหเฮ้ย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 อากาศหนาวหนาวออกกำลังกายออกกำลังกายกัน เฮ้ยดูอะไรกันวะ เฮ้ย อ้าวอ้าวไปไป โอ้ยยอมไม่ไหนยอมไม่ไหน เฮ้ย พี่ขึ้นแปลวนะผ่าแปลวนะ เฮ้ยแย่งเว้ยแย่งเว้ย โอ้โห ไอ้หมาอ้วนหมาอ้วนไอ้หมาอ้วน หมาอ้วนมันคึกจริงๆเลย อากาศหนาวหนาวหมาตื่นเต้นตอนเช้าเช้า นี่ครับ ช่วงนี้โควิดครับอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรเล่นกับหมาพี่คริสวิ่งโชว์ดิวิ่งโชว์ อ่าเดี๋ยวใครเขาหาว่าเราอ้วนเราวิ่งไหวป่ะ วิ่งไหวป่ะ เมียอยู่เพิ่งนะ เดี๋ยวจับเมียก่อนเดี๋ยวจับเมียก่อนอ่ะ หนึ่ง สองสามอุ้ย โอ้โหเป็นไงวิ่งวิ่งวิ่งนี่วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับมาพี่คริสมา มาทางนี้เร็วมา มา พี่คริสแล้ววิ่ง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 โชว์วิ่งโชว์วิ่งโชว์วิ่งโชว์โอ้โหปั๊บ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 โอ้โห ไอ้มันเออมันมันเขี้ยวมันเขี้ยวมัน สู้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  สู้สู้เลยโอ้โห เฮ้ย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  ปั๊ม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  หมดแรงกันแล้วสิ พี่ไอ้ตัวไอ้ปั๊มมันสู้ไว้มันสู้ไว้ สู้ไว้ โอ้โหไอ้นี่ก็ขี้เก๊ะไอ้ขี้แกล้ง แย่งจริงๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มีเสียงที่สุดเหรอพี่มะขวิดเนี่ยฮะมีเสียงใช่ไหมฮะไอหมาอ้วนเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ยขออะไรเว้ย มา มาสิยื่นมือมา ยื่นมือมา ป่าเอามือเข้าเลยปากหนูดูฟันก่อนดูฟันดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูสิเนี่ย ปาก จอพี่ไหนเนี่ยจอพี่ไหน ฮะ ขี้เก๊ะมาขี้เก๊ะ